อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ My name is Welcome to English class. My name is Muslimin. Today we are going to study Unit 2 Lesson 7 to 8 วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Lesson 7 กับ 8 นะครับ เราจะเรียน 2 lesson ทีเดียวเลยเพราะว่าเนื้อหามันไม่ค่อยเยอะนะครับ ใน lesson 2 lesson นี้เนี่ยก็จะเป็นแบบฝึกนะครับ ทบทวน เรื่องราวเนื้อหาที่เราเรียนจาก unit ที่ 2 ทั้งหมดเลยนะครับ If you're ready, let's go. นี่นะครับก่อนที่เราจะไปสู่ กิจกรรมของ lesson 7 กับ 8 นะครับ เรามาดูเฉลยของ lesson 6 ก่อนนะครับ Lesson 6 เนี่ยก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ หลังจากที่เราได้อ่าน reading passage นะครับจาก lesson ที่ 5 นะครับ Reading passage ในวันนั้นก็จะเป็นเรื่อง at the mall นะครับ เกี่ยวกับห้างสรรพสินค้านักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่านะครับเรามาดูข้อ 2 ใหญ่กันก่อนนะครับ ข้อ 2 ใหญ่เนี่ยเป็นการตอบคำถามนะครับ ตอบคำถามจากเรื่อง ข้อที่ 1 ถามว่า Is a shopping center the same as a mall? เขาบอกว่าศูนย์การค้าเนี่ยเหมือนกับห้างไหม คำตอบก็คือ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันก็คือ จะเรียกศูนย์การค้าหรือเรียกห้างก็ได้นะครับ ก็เลยต้องตอบ yes นะครับ แล้วก็ yes it is นะครับ เพราะว่าเขาถามเป็น is นะครับเขาถามเป็นเอกพจน์นะครับ เราต้องตอบ it is ข้อที่ 2 Are malls new invention? ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหม่หรือเปล่า เป็นสิ่งที่ใหม่ใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ใหม่เลย เพราะว่าเกิดขึ้นนานมาแล้วนะครับ มีมานานแล้วนะครับ คำตอบก็เลยต้องตอบเป็น no นะครับ No they aren't นะครับ ตอบ เพราะประธานเป็น they เพราะว่าเนี่ย malls นะครับเติม s ต่อไปข้อที่ 3 Can you ice skate at Dubai Mall? ถามว่าคุณสามารถที่จะเล่นสเก็ตที่ ห้างดูไบได้ไหม ถ้าเราดูเนื้อหานี่ก็คือในห้างดูไบจะเป็นห้างที่ขนาดใหญ่มากๆเลย นะครับในนั้นก็สามารถที่จะเล่นสเก็ตได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า yes นะครับ Yes I can นะครับ ถาม you ตอบ I นะครับ แล้วก็ขึ้นต้นด้วย can ลงท้ายด้วย can นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 Where is the Grand Plaza? ข้อนี้ถามว่า Grand Plaza เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ จากที่เรื่องเนี่ย เราก็ตอบได้ว่า It is in Istanbul ตุรกีนะครับ มันอยู่ในเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีนั่นเองครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นข้อที่ 3 ใหญ่นะครับ ข้อที่ 3 ใหญ่นี่ก็คือเขาให้เติมนะครับสถานที่ นะครับ ว่า เราสามารถที่จะทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยได้ที่ไหนบ้างนะครับ ข้อที่ 1 คือ buy a new book ซื้อหนังสือใหม่นะครับ ซื้อที่ไหน สถานที่ที่เราไปซื้อก็คือที่ bookstore นะครับ ก็คือที่ร้านหนังสือนั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 eat pizza นะครับ กินพิซซ่า กินที่ไหนบ้างนะครับคำตอบคือ food court นะครับ แล้วก็ play video games นะครับ เล่นวิดีโอเกมนะครับ เล่นที่ไหน เล่นที่ arcade นะครับ แล้วก็ buy a toy for my pet นะครับ ซื้อของเล่นให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันนะครับ ก็คือซื้อที่ pet store นะครับ ร้านสัตว์เลี้ยง แล้วก็ get a haircut นะครับ ไปตัดผม ตัดผมที่ hair salon นะครับ ก็คือที่ร้านเสริมสวยนั่นเองครับ นี่คือ คำตอบนะครับของแบบฝึกหัดนะครับใน lesson ที่ 6 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ คำถามข้อสุดท้ายนะครับ ก็ ให้ เรานะครับเอาข้อมูลจากตารางเมื่อกี้เนี่ยไม่มาลองเขียนเป็นความเรียงดูนะครับ ว่าเกี่ยวกับการไปเที่ยวในห้างของเรานะครับ เขาจะขึ้นต้นประโยคมาให้ว่า I'm going to go to the mall ฉันเนี่ย จะไปที่ห้าง First ลำดับแรกอาจจะทำอะไรครับ I'm going to bookstore to buy cartoon books นะครับ ก็ไปที่ร้านหนังสือเพื่อที่จะไปซื้อหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วก็จะทำอะไรก่อน then หลังจากนั้นทำอะไรต่อแล้วก็เขียน เองนะครับ ตรงนี้เนี่ยคำตอบเนี่ยไม่ได้ตายตัวนะครับ นักเรียนเขียนอะไรมาก็ถูกหมดเลยนะครับ แต่ว่าให้เขียนอยู่ในเรื่องราวของการไปที่ห้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเขียนไป มั่วอย่างอื่นนั้นก็ไม่ใช่นะครับ โอเค วันนี้เนี่ยก็จะเป็น lesson 7 นะครับ 7 to 8 นะครับ ก็ จะเป็นหน้า 23 22 กับ 23 นะครับ นักเรียนดูตามครูเลยนะครับ เปิดหนังสือพลางๆ หน้าที่ 22 นะครับ lesson 7 นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้แสดงออกนะครับ ถ้าเป็น on site เนี่ยเรียนปกติในชั้นเรียนเนี่ยครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมแล้วก็ออกมานำเสนอหน้าชั้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ทำคร่าวๆนะครับ เท่าที่เราทำได้ ก็พอนะครับ เรามาดูนะครับหน้า 22 นะครับ lesson 7 นะครับ ข้อ 1 ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่า ให้เรา plan your town map นะครับ ให้เราวางแผนสมมุติขึ้นมานะครับ เป็นแผนที่เมืองของเรานะครับ ให้เราสร้างแผนที่เมืองของเรา แล้วก็ make a list of three places In your town แล้วก็ให้เราเขียนนะครับสถานที่ 3 ที่นะครับในเมืองของเรานะครับ and how to travel there แล้วก็จะไปที่นั่นได้อย่างไรนะครับ อันนี้ให้เราทำในรูปแบบตารางก่อนนะครับ ครูจะยกตัวอย่างมาให้เช่นสถานที่นะครับ เช่น bank นะครับ จะไปที่ bank ได้อย่างไร เราก็กำหนดว่าไป bus นะครับ ไปกับรถบัสนะครับส่วนสถานที่อื่นๆนักเรียนเขียนเองนะครับ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 จะเป็นสถานที่ไหน แล้วก็จะไปด้วยยานพาหนะอะไรนะครับ เรื่องยานพาหนะนี้เราเรียนมาแล้วใน lesson 1 นะครับ นักเรียนสามารถไปทบทวนได้ ทีนี้ถ้าเป็น on site นะครับ ถ้าเรียนแบบปกติครูก็จะให้นักเรียนมานำเสนอแบบนี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็ให้ดูเฉยๆแล้วกันนะครับ ดูเขานำเสนอนะครับ ผู้หญิงบอกว่า I'm going to go to Great Games นะครับ ฉันจะไปที่ Great Game นะครับ Great Game ก็เป็นชื่อนะครับ ชื่อสถานที่ I'm going to go by car ก็คือฉันจะไปตรงนั้นเนี่ยกับรถยนต์นะครับ ไปโดยขึ้นรถยนต์ส่วนผู้ชายนะครับ ก็บอกว่า you are going to go to the arcade นะครับ บอกว่าคุณจะไปที่ arcade นะครับนี่คือการนำเสนอนะครับออกมาพูดหน้าชั้นเรียนนะครับทีนี้ดูlesson 8 นะครับก็จะอยู่หน้า 23 นะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ต่อเนื่องเลย เรามาดูข้อหนึ่งใหญ่นะครับ ข้อหนึ่งใหญ่บอกว่า spelling นะครับ เป็นการสะกดคำนะครับ เป็นกิจกรรมสะกดคำ Complete the puzzle and write the mystery place นะครับ ให้เราเขียนคำศัพท์ลงในตารางนะครับ ตามข้อเลยนะครับ ตามข้อคำศัพท์จะเป็นแนวนอนนะครับ ข้อที่1เนี่ยก็ดูภาพนะครับ เป็นภาพเรือเรือภาษาอังกฤษคืออะไรเราก็เขียนไปเลยนะครับข้อที่ 2 เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ ข้อที่ 3 เป็นตู้เกมนะครับ เล่นเกมที่ไหนที่ arcade นะครับข้อที่ 4 คืออะไรเราก็เขียนไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็เอาครูยกตัวอย่างนะครับ ข้อ1เนี่ยก็ boat นะครับ ก็เขียนลงไปตามนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้ทุกคำแล้วเนี่ย เราก็ดูคำในแนวตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาคำเอาตัวอักษรที่เขาให้มาด้วยนะครับ นับด้วยนะครับ มาเขียนเป็น mystery word นะครับคำปริศนาข้างล่างนี้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคำปริศนาเนี่ยคือคำอะไรนะครับ เราเขียนข้างล่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เขียนข้างบนนี้เสร็จเขียนคำปริศนาข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนไปวันที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เขียนไว้นะครับต่อไปนะครับกิจกรรมที่2นะครับก็ เขาจะให้เราดูภาพนะครับเขาให้ภาพมา2อย่างนะครับภาพที่1คือสถานที่นะครับ ภาพที่2เป็นยานพาหนะนะครับ เสร็จแล้วเราเอาข้อมูลทั้งสองอย่างเนี่ยมาเขียนนะครับเป็นประโยคนะครับวางแผนว่าจะไปที่ไหนโดยใช้ยานพาหนะอะไรนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยเขายกตัวอย่างมาให้นะครับว่า I'm going to go to the mall นะครับสถานที่ by bus นะครับโดยยานพาหนะบัสนะครับก็คือฉันจะไปที่ห้างสรรพสินค้าโดยใช้รถบัสนั่นเองนะครับ ข้อที่2เนี่ยนักเรียนก็ดูนะครับสถานที่คืออะไรนะครับแล้วก็ยานพาหนะคืออะไรนะครับแล้วก็เขียนตามโครงสร้างนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายนะครับข้อที่3เขาบอกว่า เป็นกิจกรรม word play นะครับเกี่ยวกับคำศัพท์นะครับ Find and circle the words from unit 2 on page 72 ให้เราหาคำศัพท์นะครับแล้วก็วงกลมรอบคำศัพท์นั้นนะครับ หาคำศัพท์ที่อยู่ใน unit 2 นะครับ กิจกรรมเนี่ยจะอยู่หน้า 72 นะครับให้นักเรียนพลิก หนังสือนะครับไปท้ายเล่มเลยนะครับเกือบท้ายเล่มหน้า 72 นะครับซึ่งกิจกรรมนี้เราก็ทำมาแล้วนะครับใน unit ที่1นะครับ unit ที่2ก็ทำต่อนะครับ ครูยกตัวอย่างนะครับคำที่อยู่ใน unit ที่2ก็คือ นี่นะครับคำว่า train นะครับ train นักเรียนก็วงกลมเลยนะครับ นักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับถ่ายรูปส่ง ผลงานนะครับมาให้ครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงนี้นะครับ Let's see you again Unit 3 Lesson 1 นะครับเจอกันใหม่นะครับใน Unit ใหม่นะครับ Unit ที่3นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเจอ Unit ที่3เนี่ยก็มี ในแบบฝึกหัดนะครับอีกนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับการทบทวน เนื้อหานะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ Goodbye.